อยู่ป่าเด้อเพื่อนๆจ๋า เก็บเกาลัดจ้า นู่นเด้อ อยู่บนภูเขาเด้อทุกคน นี่นะทุกคนนะ เก็บเกาลัดเราต้องแหวกเอานี่นะ นี่ มันจะมีหนามเด้อทุกคนจ๋าเนี่ย หมูป่ากินหมดแล้ว
Haben wir noch genug für uns übrig gelassen.
So klein nehmen nicht, ne? Wieso ist zweimal weg?
Ja.
Nehmen wir nur große.
Schön, ja.
โอ้ ล่วงตุบตับตุบตับ นี่ไง นี่ลูกนี้ใหญ่มาก ดูนะ หมูกินหมดแล้ว มาแย่งหมูกิน นี่ ทางนี้ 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 โอ้ ทุกคนป่าสวยงามนะคะ แต่ว่าหมอกเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเข้าป่าเห็ดเด้อเพื่อนๆ ตอนนี้เก็บลูกเกาลัดก่อน พอดีเจอกลางทาง จอด นี่ แย่งหมูกิน นี่ค่ะทุกคน เนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลย มันร่วงตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะ ถ้าตกลงมาแตกแบบนี้นะ เนี่ยค่ะทุกคน โห เม็ดนี้เบ้อเร่อ ใหญ่มาก รอยหมูมันมาแทะหมดแล้วทุกคนเอ๋ย นี่ดู นี่นะ ดูนี่ นี่ตกลงมายังไม่ทันนั่น เพิ่งจะแตกแหวกเอา เจ็บนะทุกคน โอ้ นุ่นร่วง ร่วงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ย นี่ร่วงมาค้างอยู่บนนี้ มาเด้อทุกคนจ๋า มาเก็บเกาลัดนำกัน ต้นเยอะ เยอะมาก นู่นแหละต้นเกาลัดจะเป็นสภาพนี้นะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน เพราะว่ามันยังหมอกเยอะ ลูกนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ดูหมูนะทุกคน มันฉลาดมาก เห็นไหมเนี่ย มันกินได้เงี้ย เห็นไหม มันแกะกินเนี่ย เนี่ย ป๊อดดูนะ นี่นะ เป็นลูกเกาลักนั่นเลยนะทุกคนนู่นนะ ร่วงเกลื่อนเลยจ้ะแต่หมูกินหมดแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆเกาลักที่เก็บวันนี้เนาะ ลูกใหญ่ๆเป้งๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้า